เล่าสู่กันฟัง เมื่อครั้งไปแสวงธรรมบำเพ็ญบุญ ที่ประเทศอินเดีย เส้นทางสังเวชนียสถาน เส้นทางนี้การบินไทยเขาจัดเพื่อ พุทธศาสนิกชนคนไทยไปแสวงบุญที่อินเดียเป็นประจำ บินตรงจากสุวรรณภูมิสู่เมืองคยา คณะเราไปออกตอนเที่ยงถึงเมืองคยาก็ประมาณ บ่ายสองโมงของเวลาท้องถิ่น ที่นั่นเวลาเขาช้ากว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ส่วนใหญ่ในเที่ยวบินเที่ยวนี้ก็มีแต่นักแสวงบุญทั้งสิ้น จุดเริ่มต้นของการไปแสวงบุญครั้งนี้ก็คือเมืองคยา จากสนามบินถึงโรงแรมที่พักก็ใช้เวลาเพียงสามสิบนาที ที่นี่เขานิยมต้อนรับแขกที่มาเยือนด้วยพวงมาลัยดอกไม้หอมกรุ่น คือมาลัยดอกดาวเรือง หลังจากที่พวกเราได้เข้าที่พักเสร็จแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่ มหาเจดีย์และต้นพระศรีมหาโพธิ์ทันที ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนัก ระหว่างทางก็จะเห็นว่าคลาคล่ำไปด้วยพุทธศาสนิกชนทั้งเป็นชาวอินเดีย และพุทธศาสนิกชนจากต่างถิ่น รวมทั้งพระภิกษุทั้งหลายก็มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายอันเดียวกัน สองข้างทางก็จะเป็นบรรยากาศการค้าขายเล็กๆน้อยๆของชาวอินเดีย บรรยากาศวิถีอินเดียก็มีภาพให้เราปรากฏอยู่เสมอ และเนื่องจากช่วงที่คณะเรามานั้นเป็นวันมาฆบูชาพอดี ฉะนั้นจึงเต็มหรือคับคั่งไปด้วยพุทธศาสนิกชนดังกล่าว เพื่อมากราบไหว้นมัสการ พระมหาเจดีย์และต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญที่สุดที่บรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายต่างมีความคาดหวังอยากจะมาที่นี่ ก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณมหาเจดีย์และต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นเขาก็จะมีกฎมีระเบียบเยอะแยะ เช่นต้องถอดรองเท้าต้องฝากรองเท้าหรือฝากสิ่งต่างๆเอาไว้ตรงจุดที่เจ้าหน้าที่เขาคอยต้อนรับอยู่ตรงทางเข้านั่นเอง ทุกคนก็ต้องเคารพกฎเกณฑ์เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ชาวอินเดียเด็กๆต่างก็มายืนเข้าแถวรอคิวเพื่อที่จะเข้าไปกราบไหว้ในวันสำคัญแห่งศาสนาพุทธ จุดเริ่มต้นของการเข้าสู่บริเวณ มหาเจดีย์และต้นพระศรีมหาโพธิ์ บริเวณมหาเจดีย์สังเกตดูก็คล้ายๆกับวัดทางบ้านเราก็เป็นบรรยากาศที่มีสิ่งก่อสร้างเคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เล็กๆน้อยๆเรียงรายกันอยู่ไปทั่ว นอกนั้นก็จะมีทางเดินรอบๆพระมหาเจดีย์ให้บรรดาพุทธศาสนิกชนที่มาได้เดินชมเดินไหว้กราบไหว้ตามพุทธประเพณี อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยกว้างๆของมหาเจดีย์ พระเจดีย์มหาโพธิ์แห่งนี้ ถือว่าเป็นสถานที่ที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้ณใต้ต้นโพธิ์ และก็สันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในสมัยพุทธกาลหรือพุทธศตวรรษที่เจ็ด ซึ่งได้มีการบูรณะซ่อมแซมมาแล้วหลายครั้ง อยู่ภายใต้การดูแลของคณะกรรมการพุทธและฮินดู ภายในพระมหาเจดีย์นั้นจะมีพระพุทธรูปที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือพระพุทธเมตตาประดิษฐานอยู่ภายในนั้นบอกว่าเป็นพระพุทธรูปสร้างขึ้นมาประมาณพันกว่าปีมาแล้วด้วยหินแกรนิตที่รอดพ้นจากการทำลายของเหล่ามุสลิม พระเจดีย์มหาโพธิ์แห่งนี้จึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกแห่งหนึ่งภายในบริเวณนี้ เมื่อเข้าไปภายในบริเวณใกล้ๆฐานพระเจดีย์แล้วเราก็จะเห็นว่ามีพระสงฆ์เยอะแยะมากมายมารวมกันอยู่ที่นี่ไม่ว่าพระสงฆ์ชาวทิเบตศรีลังกาหรือประเทศไทย ก็จะมาเตรียม ประกอบพิธีตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น อย่างที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือการกราบของชาวทิเบตก็เรียกว่ากราบแบบอัสดังคประดิษฐ์ โดยให้ส่วนด้านหน้าของลำตัวตั้งแต่หน้าผากจรดเท้าลงไปติดกับพื้น ดูก็คล้ายๆกับท่าทางวิดพื้นนั่นเอง เนื่องจากในวันมาฆบูชาดังกล่าว เราจึงเห็นบรรดาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายมาร่วมกิจกรรมกันเยอะแยะมากมายอยู่ตามใต้ต้นโพซึ่งต้นโพก็มีอยู่หลายต้นนะอยู่ตามข้างกำแพงข้างบริเวณสถานที่ต่างๆซึ่งเป็นการแสดงถึงพลังศรัทธาแห่งพุทธศาสนา เน้นเด็กๆบ้านเขาก็คงไม่ต่างจากบ้านเราก็มีความซุกซนอยู่บ้างเป็นธรรมดา ระหว่างการเข้านมัสการนั้นเราก็ได้สังเกตเห็นชาวทิเบตได้มากราบไหว้พระธาตุ ตามวิธีไหว้ของเขาคือการไหว้แบบอัสดังคประดิษฐ์ เราก็เลยเก็บภาพมาให้ชม เพราะเห็นว่า เขาไหว้ต่างจากบ้านเรา เขาจะนอนราบไหว้ดังกล่าวมาแล้วก็เดินก้าวไปอีกสักห้าหกก้าวแล้วก็นอนราบกราบไปเรื่อยๆจนรอบพระธาตุ สิ่งที่ไม่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งในการไปแสวงธรรมบำเพ็ญบุญก็คงไปแสวงหาสิ่งที่เป็นกุศลบารมีแห่งชีวิตด้วย ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็ไม่ทราบว่าด้วยจุดประสงค์อันใดบ้าง พุทธสถานทุกแห่งในอินเดียมักจะมีธงทิวมากมายธงอันนี้เขาเรียกว่าธงมนตรา นักแสวงบุญจากเมืองไทยก็มุ่งหน้ามาสู่จุดอันเดียวกันทัวร์ทุกทริปมาพบกันที่นี่ แต่ละกลุ่มก็มักจะมีพระภิกษุสงฆ์ติดตามมาด้วยเสมอ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้อยู่ด้านหลังพระมหาธาตุเป็นต้นที่สี่ ที่สืบทอดจากต้นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งตรัสรู้ บริเวณโคนต้นจะมีแท่นวัชรอาสน์หรือพระแท่นเพชร ที่ทุกกลุ่มแย่งกันถ่ายรูป ในบริเวณรอบๆพระมหาเจดีย์และต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นก็จะมีสถานที่อันมีชื่อว่า สัตตมหาสถาน อันหมายถึง สถานที่สำคัญเจ็ดแห่งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จเสวยวิมุตติสุขหลังจากการตรัสรู้แล้วเจ็ดสัปดาห์ สัปดาห์ละหนึ่งแห่ง รวมสี่สิบเก้าวัน ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นบริเวณด้านนอกของพระมหาเจดีย์ที่ถูกปั้นแกะสลักด้วยรูปพระพุทธรูปและลวดลายที่สวยงามประดับตกแต่ง เสาพระเจ้าอโศกก็มักจะพบอยู่เสมอตามสถานที่สำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนา อันแสดงถึงความสำคัญที่องค์พระมหากษัตริย์คือพระเจ้าอโศกทรงมีพระอุปถัมภ์ต่อพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ดังกล่าวมาแล้วธงมนตราที่ถูกเขียนด้วยภาษาของอินเดีย มีอยู่ทั่วไปในพุทธสถาน ในบริเวณถัดไปไม่ไกลจากพระมหาเจดีย์และต้นพระศรีมหาโพธิ์มากนัก ก็จะมีสระมุจรินเป็นสระขนาดกว้างอยู่ในบริเวณนี้ด้วย สระน้ำมุจรินก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดของสัตตมหาสถาน การมาแสวงบุญที่พุทธคยาบางท่านก็ได้พบปะกับผู้รู้จักมักใคร่กัน และนี่ก็คือกิจกรรมอย่างหนึ่งของพุทธศาสนิกชนยามค่ำคืน บรรยากาศของพระมหาเจดีย์ยามค่ำคืนก็มีการจับยามตามไฟ ให้ดูสวยงาม ช่วงที่เราไปนั้นก็บอกแล้วว่าอยู่ในช่วงของวันมาฆบูชา ฉะนั้นวันนี้จึงได้เห็นพระจันทร์เต็มดวงที่โดดเด่นอยู่บริเวณเหนือพระมหาธาตุ พุทธศาสนิกชนต่างๆก็ต่างมีความสุขที่ได้ มากราบไหว้พระพุทธองค์ถึงสถานที่จริง ประดุจ พุทธบุตรพุทธธิดาของพระองค์ ฉะนั้นพุทธคยาจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการแสวงธรรมบำเพ็ญบุญบูชาคุณพระรัตนตรัย จุดเด่นสูงสุดก็คือพระมหาธาตุและ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราห่างเพียงแค่สามร้อยห้าสิบเมตร ที่ตั้งของเจดีย์พุทธคยาเดิมก็คือตำบลอุรุเวราเสนานิคม ที่นี้ก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากเวียนเทียนเสร็จก่อนอำลาพระมหาเจดีย์ก็มานั่งสมาธิภาวนา รำลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพื่อความสุขเบิกบานแห่งชีวิต ก่อนกลับก็พากันเข้าไปกราบไหว้พระพุทธเมตตา อีกครั้งหนึ่งซะก่อน ไปมาเห็นอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังจากพุทธคยา สาธุสาธุอนุโมทามิ